นี่ครับวันนี้เราจะไปศรีสะเกษด้วยรถคันนี้นะครับ อันนี้ภาพบรรยากาศนะครับก่อนที่จะไปศรีสะเกษเร็วสวัสดีก่อนเร็วตะวัน พ่อเบิ้มอันนี้พ่อเบิ้มนะครับอันนี้พ่ออ้วนนะครับเราจะไปฝึกวิชาบทเรียนที่สองนะพ่ออ้วนที่ศรีสะเกษบทเรียนแรกครับแม่นุชครับนี่เราจะไปไหนครับ
อ๋อจะไปศรีสะเกษลูก
ไปเยือนที่ขาดผมได้ไงแม่หล่อที่สุดในรถหล่อที่สุดในตัวบัส
หล่อจนแตกครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ป๊อปครับ
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปศรีสะเกษนะโอเคครับพี่เจี๊ยบ อ่าเดี๋ยวเรามานั่งรอนะรอเวลาที่จะออกใช่ไหมครับ อ่าสวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเจอกันที่โชค ไปศรีสะเกษพี่โชคโดนนะสองสามกระทงอ่ะ ไอ้คุณบอกว่าไม่มานะ อันนี้น้องชาย นะมันบอกมันบอกไม่มาแล้วบอกพูดจริงพูดจริงป่ะมันบอกจริงครับ
ป๊อปครับ
อ่าวันนี้เราจะไปศรีสะเกษ
ครับ
อ่านี้เราจะเอากี่แต้มดีพวกนี้
เอาไปแล้ว เอาไปสิบ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่ออาทิตย์ครับผม
นี่ถ้าไม่มีคนนี้นี่ผมไปไม่ได้นะ
เป็นโชเฟอร์ใช่ไหม ขับรถครับ
โอเคนี่ ชื่ออะไรครับ อ่านี่ก็เป็นฝึกงานปะ
ใช่
อ่าเราจะไปคันนี้เลยนะครับสแกนเนีย พี่คนขับใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะไป
ไปศรีสะเกษครับ
น่าจะถึงประมาณกี่โมงครับตีอะไรนะครับ
ประมาณตีห้า
นี่นี่พี่ละนะครับอันนี้บัสแกนเนียนะครับอ่านี่ข้างในนะครับ อ่าเป็นไงครับ ฮาลูฮาลา ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ละครับ
อันนี้คุณครูละนะครับหนีโดดเรียนมาครับ อ๋อ อันนี้พ่อเชานะครับ อ่าสวัสดีหน่อยครับ อ่านี่
หัวเราะไทยชน
อ้าว
นี่บอกไม่ชวนไม่ชวนมึงมาทำไมเนี่ย
แนะนำตัวหน่อยครับ
ลืมเข้ากล้องแล้วเหรอ
แนะนำตัวหน่อยครับ
เจนี่บีจีค่ะ
อันนี้นางฟ้าบีจีนะครับ
อันนี้นางฟ้า
กว่าป๋าแนะนำตัวหน่อยครับ
เอามานู่นก่อน
ป๋าบัตรครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ยายพักจ้า ยายพักบ้านแก้วเขียวค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อป้านันค่ะ
อ่าป้านันหรือแม่นันนะครับนี่ อันนี้พี่ไก่นะครับกับพี่อะไรนะครับ พี่ชายครับพี่ อ่านี้เราเดี๋ยวเราจะไปศรีสะเกษกันใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่ศรีสะเกษนะครับ เจ๊ชื่ออะไรครับ อ้าว อันนี้เป็นแฟนบีจีแล้วก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยงด้วยนะครับเฮ้ยขอบคุณครับ อ่าน้องชื่ออะไรครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ผมจะแวะกินไก่ Texas Chicken นี่มาแวะปั๊ม เจ๋งว่าล่ะวางแผนเรียบร้อย นี่ โดบเลยเหรอ โอ้ยป้าเข้าไปเราอดกินไก่เลยไก่แม่งปิดตั้งแต่สามทุ่มเราเข้าไปจะสี่ทุ่มแล้ว
ไก่ปีสามทุ่ม
เออใช่อดเลย จะไปหาอะไรกินดีกว่าปะ อันนี้จอด จุดพักที่สองนะครับ นี่อยู่ศรีสะเกษนะครับกำลังจะถึงอันนี้ไปแวะปั๊มน้ำมันก่อนครับ ตอนนี้ก็กี่โมงวะเนี่ย รวบตีห้าแล้วมั้งแต่อากาศโอเคนะครับ อ่านี่ถึงโรงแรมแล้วนะครับ เอาลงเนี่ยช้างน้อย <laughs>
เดี๋ยว
โอ้ยป้ากระจกมันมืด
ชยอแล้วถึงที่หมายแล้วครับ
เดี๋ยวผมกินข้าวเลย นี่ครับโรงแรม เอาไม่เข้าครับ จอนไม่นี่เหรอเป้เอาได้ละ สามศูนย์ ขึ้นลิฟต์
ตามครับ
อ่าเอาไงอ่ะเราเข้าก่อนเลยเหรอ เนี่ยครับชั้นสาม โอ้ยประตูโอเคเลยเนี่ย ไอ้สามศูนย์ห้าอยู่ไหนเนี่ย
สามหนึ่งศูนย์
น่าจะริมนู้นอ่ะ
เอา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 ริมโน้นผิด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 
สามศูนย์เก้า
ของเรา
ผมสามศูนย์ห้าพี่เจี๊ยบสามศูนย์สาม
สามศูนย์เจ็ด
เอา
ต้อง
ต้องเสียบการ์ดมันก็เปิดแล้วนี่
เสียบการ์ดป่ะครับ
ต่อไหม เสียบเลย เนี่ย
อ่ะ
เราจะติดกันเลยเนี่ย
นี่ครับ จอนมา <laughs> นี่เรามารับทานหาน้ำตอนเช้าเลย สดอะไรร้อนๆเลยครับ
ต้มปลาครับ
โอ้โหเนี่ยสดอะไรร้อนๆเลยมาถึงนี่จัดของร้อนอันนี้อะไรครับน้อง เดี๋ยว โอ้โหหน้าตากินสลัด
คุยแต่เช้ากูรอแล้ว
อันนี้อะไรครับน้อง อืม
ฮะ ไม่ต้องให้น้องใส่หัวใจไปด้วยใน
อ้าวจริงเหรออ้าวน้องเขาลวกไม่เป็นอ่ะ ภายในห้องว้าว เออ ไปละไป ขึ้นรถครับขึ้นรถครับ
นี่มันของจริงป่ะ
ขึ้นรถครับขึ้นรถครับ นี่บรรยากาศในรถครับกำลังจะออกไปวัดครับ กิ๊กนี่เราออกไปไหนอะ
แปดเก้าสิบเอ็ด
อร่อย อ๋อโจ๊ก
น้องพี่มาเชียร์ด้วยที่อุบล
<laughs> มาดูบอลเราก็ต้องมาทำบุญกันหน่อย อ่านี่นะครับ แหมดูครับสวยแล้วยังงามที่ใจเลยนะ คู่รักบีจี <laughs> เดือดนี่ละแหมแค่นี้ต้องเก๊กด้วยเดือด
ชูมือหน่อยจ้ะแม่ชูมือหน่อย
มีคดีจับยาครับมีคนซื้อขายยาอยู่ที่นี่ครับ
อันไหนไหนไหนเปิดเลยโบ โมเปิดเลย โอ้โหหลักฐานตูมครับกี่นับเลยนับเลย เยอะเยอะเยอะ ผมนึกว่าเจ๊สาย แอลกอฮอล์เดียว เขาบอกอยากรู้อะไรถามสาวยาคูดูสิคะ
กดเท่าไหร่ครับ
วันวันนี้วันนี้ใครชนะครับศรีสะเกษกับบีจี อ่ะก็บอกเขาบอกว่าไม่รู้อะไรให้ถามสาวยาคูใน ครับพี่ ครับพี่ใครชนะครับ บอกหน่อยดู
ไม่เคยดู
เสนอว่าอะไรนะ
ไม่ไปถ่ายในห้องน้
อ๋อผมยังไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะทำ <laughs> โอเค
อันนั้นเจดีย์อะไรอ่ะ
สวยมาก
หาได้ยากนะแถวบ้านเราไม่มีแล้วนะที่แบกเงี้ยเนาะเนาะมันปวดหลังนะเนี่ยป้าแบกได้ไงอ่ะ สุดยอดเลยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ที่นี่ครับผม
อ่าเป็นคนที่นี่อ่ะครับ
คนที่นี่ครับ
อ๋อโอเคครับอันนี้เป็นคนศรีสะเกษแต่เชียร์บีจีแล้วอ่า อ๋อไม่มีแล้วอ่ะน่าจะมีมีพี่และกลุ่มนี้แล้วล่ะ อ้าว
ไอติมไหม
กินไม่เผื่อเลยนะท้องเสียนะ
เด็กๆอยากกิน
หนึ่ง ชิ้น งามงาม แม่แม่พี่เจ๊เจ๊ อ่า อันนี้ครับ ภาพบรรยากาศ อันนี้คือด้านหลังครับ อันนี้เฮ้ยเย็นนะข้างนอกอ่ะไม่ได้ร้อนนะ จริงนะเนี่ยไม่ได้ร้อนนะ มาเลยครับ แม่นันเหมา ครับพ่อ ตอนนี้เราเราเหลือเอ้ยเรานั่งตรงนี้อ๋อให้อันนี้ฮันนีมูนใช่ปะ เอ้าหรือเกาหลี ญี่ปุ่นเหรอเอ้าไม่ใช่เด็กไทยเหรอคะ
หกใบ
ฮะ
พร้อมหรอ
ไหนชื่อชื่อ อันนี้อาชีพใหม่ครับเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟจ้าเด็กเสิร์ฟ โอ้ยฉาคนได้กินข้าว
ดูคน ดูคน
ไข่ไข่ดาวอ่าเพราะว่ารอไม่ไหวใช่เปล่าคุณคุระ อืม <laughs> ไม่พี่พี่รักเขาหิวแล้วโมโหครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ในเขตของ ศูนย์ แสดงสัตว์น้ำแล้วนะฮะ ด้าน
ค่ะมา
อันเนี้ย
อควาเรียมค่ะศรีสะเกษอควาเรียมแต่เรามาไม่ทันนะเนี่ยรอบแสดงสดอ่ะ
อันนี้เขาเป็นพิพิธภัณฑ์เหรอ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
โอเคครับถ่ายรูปถือว่าเราไม่ได้มา ใช่ป่ะป้อ อ่านี่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปหมู อ่าถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู เจ๊อันนี้เรามาที่ไหนละจ๊ะ
พิพิธภัณฑ์สวนน้ำของ จังหวัดศรีสะเกษ
อ่านี่นะครับ
น่าชมน่าชม มีปลาพยูนด้วยนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
ไหนคะไหนเจ๊ ไหนไหนไหนเอ้า
เนี่ยเนี่ยตัวนึงอยู่นี่
ใช่เหรอครับ เฮ้ย เลยนะฮะความสูงไม่ถึงก็นั่งแม่งเลย ว้าว ครับมาดูปลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูปลาข้างในนะครับ ทางเข้า โอ้โหโคตรเย็นเลยคันนี้ นอนสบายแล้ว นี่ปลาสวายเผือกครับ นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับ โอ้ อะไรนะเฮีย เอามีไดโนเสาร์ด้วย เด้อ
ของชอบสาวแล้วเป็นไรเปล่าคะ
ไม่ผมหายีราฟ โปรดระวัง ข้างหน้ามีหลุมลับ รักเหรอ ว้าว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 
ไปได้ไหม
แห่ด้วย
โอเคเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่ ครับ ครับสวัสดีครับพี่
โอเคสวัสดีครับ
ครับ ถึงแล้ว
สั่งข้าวตายส้มตำไก่ย่างครับ
สวัสดีครับ รถแห่ นะครับพี่ครับ อ่ะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมไม่มีปัญหาหรอก
อะไรก็ยอม
ใช่อะไรก็ยอมเปิดเลยได้ป่ะครับพี่ โอเคครับ ใช่ถ่ายคลิปวิดีโอครับ
สาวสวย
วันนี้มีผู้สาวกี่คน
เนี่ยวันนี้ผู้สาวกี่คน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับว่าต้อนรับมากี่คน ครับชื่ออะไรครับน้อง ครับชื่ออะไรครับ อ่า แน่นอนจริงๆ อันนี้คือบรรยากาศครับแฟนบอล อ่าศรีสะเกษต้อนรับแฟนบอลบีจีครับ อ่า อ่านี่ชัวร์ครับ แฟนบอลของศรีสะเกษครับต้อนรับแฟนบอล ของบีจีเราอ่ะนี่นะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศเลยครับโอเคป่ะครับอ่าบรรยากาศอบอุ่นครับก็ขอขอบคุณแฟนคลับของ ศรีสะเกษโอ้มีรถแห่ด้วยครับ อ่าใช่ป่ะพ่ออ่ะเป็นไง happy ป่ะ happy เนาะ นะ อ่าโอเคครับอันนี้ครับน้องๆ อ่า ครับ ของศรีสะเกษครับต้อนรับ แฟนคลับเรา น้องจ้าน้องจ้า ครับ ชื่ออะไรครับ โอเคครับ นี่นะครับแฟนบัตรศรีสะเกษต้อนรับ เบียร์อังกอร์ใช่ปะ ชนครับโอเค อังกอร์ บรรยากาศอย่างเงี้ย <laughs> กับทีมเยือน ครั้งแรกเลยนะ โอเคเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองสคริปต์
อบอุ่นนะพี่น้องเรามามาเยือนที่สนามศรีนครลำดวนนะฮะ
ครับ
แต่ไม่ได้ขออะไรเยอะนะฮะดูนี้ผม
อันนี้ครับอันนี้คือภาพบรรยากาศนะเขาจะผูกผ้ากามานะครับให้กับพวกเรา
คนสิบคนครับ การ มอบของที่ระลึกนะครับซึ่งนำโดยท่านเฮียปินนะครับท่าน ทัชพลศรีจันทานะครับ ที่ปรึกษา ประธานเชียร์ฝั่ง ฝั่งสมอนะครับ
อ่า เอาเว้ย
ต้องเปลี่ยนอยู่ข้างบนนะครับ
นะครับ อาแหม่เลย
เอา
เอา
ผมถอดดีกว่าเลย
เอาพร้อมมานะ เออวิดีโอเลย นะครับสุดยอด พี่โบ
ผมก็ทำงานอยู่กรุงเทพห้องพัก
อ๋อ
หนึ่งลุมพินีคลองหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่ใกล้ๆ
อ๋อ นั้นนั้นก็แอบมีใจนิดนึงเชียร์บีจีแต่อันนี้ต้องให้กูเปียะ
ให้กูปีแน่นอนนั่งรถมาจากกรุงเทพเพื่อมาดู
เพื่อมาดูเลยครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่ๆแฟนคลับศรีสะเกษนะคะดูแลตั้งใจดีมากก็เดี๋ยวจะพาไป เดิน
ไปฝั่งนู้นเนาะ ครับพี่ ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณครับพี่ เอ้าบีจีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นะครับอ่าอันนี้แฟนคลับ ศรีสะเกษเรียกต้อนรับเรานะครับตอนนี้เราจะเดินไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ก็เดินไปส่งด้วยครับ
พี่โอครับ
อี
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย บีจีนะนะ
ว้าว
พี่โอตัดคลิปไปไหน
เดินตามเลย ต้อนรับดีมากเลยครับวันนี้เราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะ โอเค
ไปเอาชัยชนะฝั่ง
กินกินไม่อิ่มครับไม่กินจะบอกว่าไม่อิ่มก็ไม่ได้กินไม่ลงเพราะว่ากินมาแล้ว
บอกว่าให้กอดคอกันนะวันนี้
จริงป่ะครับ ขึ้นทีหนึ่งไปด้วยกัน
ใช่ใช่
น้องคะสวัสดีครับ น้องคะหันหลังหน่อยว้าว น้องคะหันหลังอีกที ว้าว น้องคะหันหันอีกที บ๊ายบายด้วย แถวยาวพี่ น่ารักจริงๆเลยอ่ะแฟนบอล ศรีศรีสะเกษ นี่ครับอันนี้สนาม มาไปถ่ายมาแล้วผมต้องวิ่งใช่ไหมครับ ครับสวัสดีจ้า พี่หมู
ครับ เอแน่นอน
ว้าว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 
เห็นตูดใช่ไหม
เราต้องแทรก
ตำรวจตำรวจได้มีกี่รูปได้ไม่สวยเลยตำรวจ
สวัสดีค่ะ นี่ ตั๋วชั้น วี ไอ พี ครับ <laughs> เห็นนะครับพี่ โอ้โหแน่นอน Amazing Thailand
เดี๋ยวนี่เขายังมาไม่ครบเลย
โอ้ไอ้นี่ก็
<laughs>